ปัญหาหนักนะคะ เรื่องของแก๊งดาวรถจักรยานยนต์กลโกงของเขาเนี่ยแยบยลมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ โดยการที่หลอกให้เหยื่อนะคะ ไม่ไม่ได้หลอกค่ะ เป็นการนำป้ายเนี่ยไปติดไว้ตามเสาไฟฟ้า หรือว่าตามสะพานลอย
ค่ะ
หรือตามตู้โทรศัพท์สาธารณะต่าง
อืม เป็นป้ายให้ปล่อยกู้นะคะ
ๆค่ะ
ด้วยดอกเบี้ยต่ำแล้วก็สามารถที่จะให้เงินได้ทันทีเลย
ค่ะ แล้วก็วิธีของเขาก็คือให้ผู้ที่ไป สนใจเนี่ยไปดาวน์รถจักรยานยนต์ออกมา
ค่ะ
แล้วก็ไปแจ้งความเท็จค่ะว่ารถหายเพื่อที่จะเอารถแล้วก็เงินประกันค่ะ
อืม ค่ะ ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้สามารถจับกุมนางสาวทิพวรรณระกาศอายุ ยี่สิบสาม ปี ชาวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ได้นะคะ ที่เข้าแจ้งความว่ารถจักรยานยนต์ Honda Click สีขาวดำหมายเลขทะเบียนป้ายแดง ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า หายไป ในระหว่างที่จอดไว้ในซอยหลังห้างเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ
ค่ะตำรวจได้สอบปากคำนางสาวทิพวรรณแล้วก็พบพิรุธหลายอย่างนะคะ และเมื่อเค้นสอบไปได้เพียง สามสิบ นาที จึงได้ยอมรับสารภาพนะคะว่ามาแจ้งความเท็จ โดยข้อเท็จจริงนั้นได้นำรถจักรยานยนต์ไปให้เจ้าหนี้ที่สั่งให้ไปดาวน์รถแล้ว แต่ไม่ทราบว่าเจ้าหนี้เนี่ยได้นำรถจักรยานยนต์ไปไว้ที่ไหนต่อ
เขาก็ให้การต่อไปด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไปเก็บประกาศเงินด่วนทันใจที่ติดตามตู้โทรศัพท์สาธารณะตามสะพานลอย แล้วก็โทรไปสอบถามรายละเอียดเพราะว่าเดือดร้อนอยากจะใช้เงินนะคะพอโทรไปเนี่ยผู้รับสายแจ้งว่าหากต้องการเงินจะไปดาวน์รถจักรยานยนต์ก็สามารถทำได้นะ ก็ไปตามขั้นตอนของเขาไปแจ้งความด้วยพอได้เงินเอ่อได้เงินไปแล้วได้รถไปแล้วนะคะให้ไปแจ้งความว่ารถหาย จากนั้นก็ให้เอารถเนี่ยไปมอบให้กับทางผู้ที่ปล่อยเงินกู้ ถ้าทำกระบวนการนี้เสร็จสิ้นนะคะโดยไม่ติดปัญหาอะไรเนี่ยก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นการตอบแทน เขาบอกเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเนี่ยเพิ่งทำเป็นครั้งที่สองเพื่อที่จะนำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวรวมทั้งหนี้สินต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในกรณีนี้ตำรวจก็ได้ฝากเตือนมานะคะว่าการแจ้งความเท็จว่ารถหายนั้นเพื่อเอาเงินประกันนั้นถือเป็นคดีอาญามีโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนรถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหานำไปส่งต่อแล้วนั้นจะให้ทางบริษัทที่จำหน่ายมาแจ้งความและดำเนินคดีอีกครั้งเพื่อติดตามแก๊งดาวรถมาดำเนินคดีทั้งหมดต่อไปค่ะ
จริงๆข่าวนี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่แล้วนะคะล่าสุดก็ที่ชลบุรีนี่นะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องมาเตือนภัยคุณผู้ชมกันเพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวนะคะเข้าใจว่ากำลังเดือดร้อนเรื่องเงินแต่ว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยนอกจากคุณจะไม่ได้เงินไปใช้ได้อย่างที่ต้องการแล้วนะคะสุดท้ายก็ต้องมาถูกจับถูกปรับด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นถือเป็นคดีอาญาด้วยนะคะถ้านำรถจักรยานยนต์ไปแจ้งหายเพื่อที่จะเอานำเงินประกันมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมด้วยนะคะวิธีการง่ายๆเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดมีน้อยใช้น้อยนะคะมีมากก็ใช้ให้น้อยหน่อยก็จะดีจะได้มีเงินเก็บด้วยจะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในวังวนของแก๊งเงินกู้แบบนี้นะคะแล้วก็ไปสู่กระบวนการของแก๊งดาวรถจักรยานยนต์ที่กำลังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ